เอาข้าวมาให้หมาจรท่อระบายน้ำหรือหมาจรทุ่งนาช่วงเย็นนะคะ เอาบรรยากาศช่วงหลังน้ำท่วม ทุ่งนาที่เด็กๆอาศัยอยู่ว่ายน้ำข้ามไปข้ามมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็กินข้าวอยู่ริมนั่นนะคะ อยู่ริมถนนด้านนั้นนะคะ ทางฟากถนนด้านทางนู้นที่ฝนตกน้ำท่วม แล้วก็ลดแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำท่วมลดแล้วเด็กๆก็มาอาศัยอยู่ริมถนนแล้วนะคะ ตอนนี้นี่นะคะ เด็กๆกินข้าวอิ่มแล้วก็อยู่ตรงบริเวณน้ำนี่ก็มีนะคะ ที่น้ำยืนอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ นี่นะคะ ตัวคนถ่ายนะคะแอดมินเป็นคนที่ชื่อน้ำด้วยนะคะ และบริเวณที่เด็กๆอยู่นี่ก็น้ำท่วมนะคะ อาจหลายๆคนอาจจะสับสนว่าน้ำอะไรแน่ คนที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ชื่อน้ำด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ บริเวณรอบๆ แล้วก็น้ำและแม่และพ่อนะคะ จะเป็นคนผัดกันเอาข้าวมาให้หมาจรทุกจุดบริเวณนี้นะคะ ที่ถ่ายให้เห็นจุดตรงนี้ก็คือแค่จุดแรกนะคะ ยังมีอีกหลายจุดและหลายจำนวนตัวนะคะ ที่เลี้ยงดูแล้วให้ข้าวเด็กๆกิน เด็กๆอยู่ที่ท้องนานะคะ อยู่ในท่อระบายน้ำแล้วก็อยู่กลางทุ่งด้วยนะคะ ก็นี่นะคะ บริเวณที่เห็นนี้ไม่ใช่หนองน้ำนะคะ ก็เป็นทุ่งนาข้าวที่น้ำท่วมและน้ำก็เพิ่งเริ่มลดลงนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีทางเดินน้องหมานี่ก็เดินขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็จะเดินข้ามไปทางนู้นทางนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศพระอาทิตย์ยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์ยามเย็นตรงที่น้ำเอาข้าวมาให้หมาจรกินนะคะ นี่ก็คือเป็นทุ่งนาที่น้ำยังลดลงไม่หมดนะคะ และเด็กๆก็อาศัยอยู่บริเวณนี้นะคะ บริเวณริมถนนนี้ แล้วก็เถียงนากลางทุ่งนาทางด้านนู้นคือที่หลบฝนของเด็กๆนะคะ ตอนฝนตกเด็กๆก็จะข้ามไปหลบฝนอยู่ที่เถียงนากลางทุ่งนาทางด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวน้ำจะขยายให้ดูเห็นไหมเนาะเลยต้นมะม่วงไปหน่อยนะคะ นะคะ ต้นมะม่วงนั้นก็ มันจะมีต้นมะม่วงใหญ่แล้วก็จะมีพุ่มด้านหลังนั้นนะคะ เด็กๆก็จะอยู่ตรงด้านนั้นนะคะ นี่นะคะสำหรับที่หลบฝนแล้วนี่ก็เด็ก ๆ ก็กินข้าวแล้วก็จะมาอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่นะคะ บริเวณที่เด็กๆอาศัยอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือปลอดภัยดีนะคะ เด็กๆได้กินข้าวในทุกๆวันนะคะ ก็คือน้ำเอาข้าวมาให้ถ้าเกิดน้ำทำงาน แม่กับพ่อก็จะเป็นคนเอาข้าวมาให้หมาจรในทุกๆ จุดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้น้ำนะคะ ระหว่างที่น้ำท่วมอยู่นั้น น้ำเองก็ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆเลย เพราะมีน้องหมาหลายจุดที่น้ำต้องไปดูแลนะคะ นี่นะคะ บางทีก็ได้ตอบคอมเมนต์บ้าง ไม่ได้ตอบคอมเมนต์บ้าง อันนี้คือหมาจรนะคะ แล้วทั้งหมดนี้ทำหมันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆทำหมันหมดแล้วนะคะ เด็กๆที่อยู่ตรงจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียทำหมุนทำหมันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เด็กๆทุกตัวตรงจุดนี้ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆกินอิ่มแล้วก็เริ่มจะไปหาที่พักที่หลบแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศ อันนี้ก็คือถนนที่สัญจรไปมาระหว่างจังหวัดชัยภูมิกับขอนแก่นนะคะ ทางด้านนี้จะไปขอนแก่นนะคะ ทางด้านนี้ จะไปจังหวัดชัยภูมินะคะ ทางด้านนี้นะคะ ถนนเส้นนี้ก็ไม่ใช่ถนนเส้นหลักนะคะ ก็คือชาวนาก็จะอาศัยผ่านไปผ่านมานะคะ ก็เลยมีความปลอดภัยระดับหนึ่งให้กับน้องหมาที่อยู่บริเวณนี้นะคะ อันนี้คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนที่ส่งกำลังใจให้ ไม่ว่าจะเป็นการส่งกำลังใจหรือว่าส่งอาหารเม็ด หรือว่าค่าไก่ ค่าข้าวหรือค่ายาต่างๆ มาให้เด็กๆหมาจรตรงจุดนี้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเด็กๆก็กินอิ่มก็เริ่มพักแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลย ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้ตลอดเลยนะคะ ตอนนี้น้ำก็จะต้องเอาข้าวไปให้หมาจรตรงจุดอื่นก่อนนะคะ เพราะว่ามีอีกหลายจุดที่น้ำต้องเอาข้าวไปให้เด็กๆกินนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำเร็วนะคะ ช่วงนี้ค่ำเร็วแล้วอากาศก็เย็นด้วย รักษาสุขภาพกันด้วยด้วยด้วยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ แล้วก็ต้องขออภัยมากๆในการที่ตอบคอมเมนต์ช้า หรือยังไม่ตอบคอมเมนต์ท่านใด ต้องกราบขออภัยมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ